L47 คลัตช์ลื่นนะครับ
เห็นไหมครับ มันไม่ไปเลยครับ
น้ำมันจากข้องท้ายนะครับ จะรั่วเข้าห้องคลัตช์
ก็เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ นี่ครับ
สวัสดีครับนี่เรียบร้อยแล้วครับ L47 คลัตช์ลื่นนะครับน้ำมันจากข้องท้ายนะครับ จะรั่วเข้าห้องคลัตช์เมื่อกี้จะไปลากรถให้เขานะครับเหยียบคลัตช์ทำงานไม่ได้เลยครับผมก็ถ่ายปลั๊กน้ำมันนะครับ ก็มีน้ำมันนะครับหยดออกมาก็สงสัยจะรั่วออกจากห้องข้างหลังนะครับ ไม่เป็นไรครับ อาการแบบนี้แก้ไม่ยากเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ก็หายครับ ถึงจุดจบเรียบร้อยดีแล้วครับ 47 ก็ถึงอายุการใช้งานของคลัตช์บ้างแล้วผมว่าเพราะว่ามันจะหมดตั้งนานแล้วนะครับ มีอาการตั้งแต่ตอนตัดหญ้าเมื่อก่อนแล้ว
ผมก็ถ่ายน็อตตัวนี้นะครับ ก็มีน้ำมันย้อยออกมานะครับ เมื่อกี้
โอ้ถึงจุดจบของ 47 นะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าคลัตช์ลื่นแล้วเราจะเลื่อนรถเข้าเกียร์ไม่ได้ วันนี้ผมมีวิธีในการเข้าเกียร์รถทั้งๆที่คลัตช์ไม่ทำงานหรือเหยียบไม่ได้นะครับ เป็นวิธีโบราณดั้งเดิมครับ <laughs> เป็นวิธีที่คนเก่าแล้วเท่านั้นครับ ถึงจะรู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเลื่อนรถกันเลยครับ แต่สตาร์ทเครื่องก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เพราะว่า safety ของมัน นี่ ถ้าเกิดว่าเราใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยไม่ใส่อีกเกียร์หนึ่งมันยังใส่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่พร้อมกันมันจะใส่ไม่ได้นี่ ผมใส่กระต่ายหนึ่งแล้วก็มา shuttle เหยียบคลัตช์ เห็นไหมครับ มันไม่ไปเลยครับ มันเข้าไม่ได้นะครับ นี่ครับ หรือว่าเราจะปลดเกียร์หลักก่อนใส่ shuttle แล้วก็เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ นี่ครับ เห็นไหมครับรถก็จะโยกอยู่นิดนึงครับ นี่ครับเป็นอาการของคลัตช์ลื่นนะครับ ก็คือคลัตช์มันไม่จับนะครับ แผ่นคลัตช์มันลื่น จุดจบ L47 อีกแล้วครับ ขอเงินอีกแล้ว มันถึงอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับใส่ไม่ได้ครับ พอเราใส่เกียร์ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ไม่ได้ครับ คือมันไม่ทำงานนะครับ จับไม่ได้ และวิธีที่ผมจะใช้เลื่อนรถนะครับ เป็นวิธีดั้งเดิมโบราณเลยครับ เป็นวิธีที่คนเก่าเท่านั้นถึงจะรู้ เราสตาร์ทในเกียร์เลยครับ <laughs> เราก็จะถอยหลังใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวนะครับ ผมขอเอาใบมีดลงก่อน ออกก่อน นี่เรียบร้อย ครับแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งใส่ถอยหลัง แล้วก็สตาร์ทครับเดี๋ยวรอดูรถมันไปนะครับ เหยียบคลัตช์ ไปแล้วครับ <laughs> ใครว่าคลัตช์หมดนะครับ จะเข้าเกียร์ไม่ได้ผมทำให้ดูนะครับ ไปได้อยู่ครับไปได้อยู่ <laughs> คนที่ดูแทรกเตอร์โอมเท่านั้นนะครับถึงจะรู้วิธีนี้ พารถกลับบ้านยังไงนะครับ แล้วเวลาเราจะไปหน้าเราก็ ต้องดับเครื่องอีกทีนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ไปหน้า เดี๋ยวเรากลับบ้านเราไปเกียร์สองดีกว่าครับแล้วก็ เดินหน้านะครับมันจะไวกว่า เหยียบคลัตช์ โอ้โห โอ้โห ไปแล้วครับ ถึงบ้านแน่ครับความรู้ล้วนๆ นี่ครับใครไม่ดูช่องแทรกเตอร์โอมจะไม่รู้นะครับ ไปได้สบายเลยนะครับออกตัวเกียร์สี่ได้นะครับถ้าเป็นถนนใหญ่เราวิ่งได้กลับบ้านเลยเราไประวังอย่างเดียวตอนนี้จะถึงบ้านหรือว่าทางเลี้ยวนะครับ เพราะมันเหยียบคลัตช์ไม่ได้ ก็กระชากเกียร์ shuttle ในอยู่ตำแหน่งว่างเลยครับ เป็นไงล่ะครับ <laughs> ขับเกียร์เดียวถึงบ้านเลยครับ <laughs> นี่จะถึงบ้านแล้วนะครับเพราะว่าจะต้องตัดครึ่งรถนะครับ เราก็สโลว์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตั้งทิศทางที่เราจะถอยหลัง เราวิธีการว่างเกียร์ก็ ดึง shuttle ออกมาเลยครับ นี่ครับใส่ไม่ได้ครับ เอาไงล่ะครับทีนี้ สงสัยคงต้องลุ้นนะ <laughs> โอ้ยหนักแล้วลุ้นรถไถแล้ว <laughs> นะครับ ตัดเครื่องเดี๋ยวเอาเป็นรอบช้าๆดีกว่านะครับเกียร์หนึ่ง shuttle ถอยหลัง สตาร์ท โอ้โห โอ้มันกระชากแรงมากเลยครับเกียร์หนึ่งนะครับ ครับถอยหลังเข้าลงนะครับ เดี๋ยวต้องดึงเกียร์ให้ไวนะครับ อย่างแรงเลยครับ อุ้ยอุ้ยเกียร์ติดเกียร์ติดเกียร์ติด <laughs> โอ้ย โอเคครับถึงบ้านแล้วครับ โดยที่เราพลัดไม่ได้นะครับ แต่มันยังไม่ถึงนะครับผมก็ไม่กล้าถอยไปเยอะเดี๋ยวจะชนบ้านเอานะครับ คงต้องลุ้นเอาแล้วแหละครับ <laughs> รุนดิรุนล็อกไปดีเดียว
สายตารุ่น
นี่รุนข้างหน้ารุนอีกเดียวมันไม่ใหญ่นักนี่รอดนะ <laughs> เอาเร็ว
ไม่ตั้งแต่ไม่รุ่นเองอ่ะเอามาใต้ไอ้มาเดี๋ยวไปรุ่น
มาต้องคนต้องคน
เฮ้ย
เอาแล้วรุนรถไถแล้วทั้งผัวทั้งเมีย
เดี๋ยวมันเดี๋ยวเปรียบเด็กกับอะไรเหรอเดี๋ยวนี้
ก็ยุ่งไหม <laughs> เอา ไปไหมเอา
เดี๋ยวรับมา
ไปแล้วครับ <laughs> เอา
หนึ่งสอง
ยกยกยก เอา
โอ้มากเลยนะ
เอา
โอ้ย
เอายก
ยกไป อีแล้วแหละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ผมไม่รู้กับเล่นเดี๋ยวได้ไหมคนนี้เฮ้ย
ได้ยุ่งไง <laughs> โอ้ยขอเงินอีกแล้วครับ47ผม
มันได้กับเราเลยมากขึ้น้
โอ ย นี่ก็เป็นวิธีการนะครับเรายังมีวิธีกลับถึงบ้านได้นะครับเป็นวิชาชั้นสูงไม่ดูช่องแทรกเตอร์โอมไม่รู้ครับตามเจดูวิชาเยอะ
เดี๋ยวผมรวมมาจากไหนอ่ะ
ผมก็รู้มาจากพ่อครับ
อ๋อเนี่ยปอบอก
ใช่
ขอรอหลายดีนึงก่อน
มัน
อ๋อนี่
เป็นวิชาตกทอดมารุ่นสู่รุ่นเลยครับ
ปันปื้อแล้วนี่
ก็เบียหลับ
ปันปื้อแล้วนี่นะได้รุ่นละบานนี่
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับมีทั้งความรู้และความสนุกอยู่ในคลิปเดียวนะครับ
มีความรู้กันนะ
มี <laughs> การลุยความรู้โอเคครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ